ย้อนกล่าวทางด้านเจ้าเสือนี่คือสมุนของออกยาสีสงคราม
รีบกลับ
ช้าไปไม่นาน
มีธุระอะไรไม่ทราบ
ฉันกำลังจะเข้าวังหลวง ทางที่ดีไปกับฉันด้วย
ไม่ฉันไม่ไป
แต่ฉันต้องการเจ้า
ฉันไม่ต้องการ
เป็นเมีย
ไม่ช่วยด้วย
อ้าวเฮ้
ช่วยด้วย
สีนวลแย่แล้วครับ
ช่วยด้วย ปล่อยนะ
จะเอาตัวรอดได้หรือไม่สีนวล พอถูกไอ้พวกนี้ มันลวนลามครับ อีกทางหน้าหนึ่งของเสือไข่
เฮ้ย กูนึกว่าใคร ที่แท้มึงเนี่ย หรือว่ามึงอยากจะตาย เหมือนกับแม่มึง
เหมือนกับแม่กู งั้นแสดงว่ามึงต้องเป็นคนร้ายที่ขึ้นเรือพระที่นั่ง เป็นคนคิดฆ่าแม่กูใช่หรือไม่
ใช่ถูกต้องแล้ว
เศษแผ่นดินเยี่ยงพวกมึง รังอยู่ต่อไปก็จะเปลืองข้าวแผ่นดินกูอย่าอยู่ไปเลยไอ้ชาติเดรัจฉาน
อ้าวเฮ้ เฮ้ย อย่างนี้ต้องสังหาร ไม่พอเท่านี้ครับ โอ้ สาแก่ใจเหลือเกินนี่
ยังไม่ตาย ไอ้บัดซบ
เวรแท้ๆมาตั้งไกลตายเลยอะ
ทำไม ไอ้ หมดหน้าที่มึงแล้วไอ้บันไลไส้
มาไกลกอกสองชาติ
โอ้โห พระองค์คือก็แบบฉันรู้สึกขั้นเนื้อขั้นตัวผมจะไปหาหมอหลวงก่อนนะ
ไปเถอะ
ขอพระทัยมากนะเพคะทำไมพระองค์ท่านหม่อมฉันแย่แน่ๆเลย ขอพระทัยเพคะ
คงจะเป็นของเจ้าที่ตกเอาไว้ ข้าเจอเจ้าครั้งแรกก็รู้สึกถูกชะตา เหมือนเคยมีบุญสัมพันธ์กันเมื่อแต่ปางก่อน เจ้าบอกข้าว่าเจ้าไม่มีแฟน ข้าจะกลับสู่กรุงอโยธยา แต่ข้ายังขาดมเหสีขึ้นนั่งบัลลังก์คู่กาย ถ้าเจ้า มีใจมั่นต่อข้า จะไปกับข้าในกรุงอโยธยาหรือไม่
แต่ว่า หม่อมฉันศรีนวล เป็นแค่ผู้หญิงบ้านนอก เกรงว่าศักดิ์ศรีของหม่อมฉัน จะไม่คู่ควรกับพระองค์เพคะ
จะคู่ควรหรือไม่ มันอยู่ที่หัวใจข้าเป็นผู้ตัดสิน และเจ้าเหมาะที่สุดที่จะนั่งบัลลังก์คู่ข้า รับรักจากข้าเถอะนะ
เป็นพระมหากรุณาธิคุณเพคะ
เหงื่อเยอะจังเลย ฟ้าอันกว้างไกล เอ่ยในนภา แสงจันทร์นวลจ้าเอ่ยฟ้าเดียวกัน จับมือถือมั่น ควรหยุดการห้ามหันให้จันทร์คู่ฟ้า โหยหวนรันจวนชวนหา จงเมตตาให้ข้า ดังฝัน
ยังคู่พี่ ที่ปลายฟ้า มีชาติหน้า ไม่ช้า ไม่นาน ฝากใจ ให้เธอสมได้อ่านใช่ดังคำที่ว่าดังจันทร์ส่องฟ้า เห็นแสงด้วยแรงปรารถนา ดุจดวงจันทรา ยิ่งกว่า สิ่งใด
ไปเถอะ
ความรักขององค์เสือไทยและสีนวล ไปอย่างราบรื่นครับ แล้วมาพบกับคู่รักอีกคู่หนึ่งครับ